สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มานาเด้อจ้า มาเล่นนำทุ่งนา สูบน้ำออกจากข้าวเด้อจ้า ข้าวก็บ่ถอกจักเทื่อ น้ำหลายหลาย นี่นาปู่เด้อจ้าเหลืองเหลืองนี่ หญ้าก็บ่มีงามงาม มื้อนี้ก็ว่าสิมาหาปลาข่อนนั่นล่ะจ้า ท่าให้น้ำบกอยู่ น้ำก็บ่ทันบกง่าย ว่าสิมาหาปลาข่อ ปลาเข็ง ปลานิล นั่งท่าน้ำอยู่ร่มนี่ล่ะจ้า ให้น้ำบก สภาพบรรยากาศโดยรอบก็เย็นดี ลมพัดห่วยห่วย <laughs> อยู่นำนาก็สำบายใจดีเนาะจ้าเนาะ เออ บ่ได้ยุ่งยากนำไผ สำบาย เออ บักน้อยน้อยมาแต่ไสวะ โอ้ย สำบายใจดีตั่วจ้า อยู่นำทุ่งนำท่า เอ้ย หาเล่น บ่ต้องไปหาอยู่ในหมอกในเมือง เสี่ยงต่อโควิด เราอยู่นำนาพี้ ร้องเพลงให้หมาฟังพี้ ฉันยอมสองใจเพราะรักเธอ
อันนี้ช็อตปลามันจะใส่นี่
ของปู่เจี๊ยบ เฮ้ย พัดแต่โควิดมานี่ บ่ได้ไปห้างจักเทื่อ กูมาสูนแท้ล่ะหือ อยากไปทะเลก็บ่ได้ไป แต่ว่าโรคแม่มันหยังเนาะ อยู่แต่นำนาล่ะมื้อนี้ บ่ได้ไปไสดอกช่วงนี้ หากินผักกินหญ้ากินปลาข่อนนำหมู่นี้ล่ะ กินปลากินผัก พี้ผักเกษตรเป็นกกพู้น อยากหยังหลกกินโลด บ่ต้องใช้เงินหลาย ยุคโควิดก็จั่งซี้ล่ะเนาะพี่น้อง เฮ้ย เซ็งแท้น้อ อ๋อ ส่ำนี้ล่ะเนาะ บ๊ายบาย